วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเสียงลำโพงนะครับ ตู้พร้อมดอกนะครับ งานสำเร็จพร้อมดอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าได้สั่งไป หนึ่ง ชุดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเสียงให้ลูกค้าที่ชื่นชอบนะครับ เผื่อสนใจก็ทักมาสั่งได้นะครับผม ไปครับไปฟังด้วยกันนะครับ
โอ้ยเขาปากสร้างเนี่ยโอ้ยน้องผู้บ่าวทั้งบอกว่า ไอ้สัตว์ที่ละจะเอามาหล่อได้ปะล่ะพิเศษสาวสวยในรอบนี้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจังสันติรู้ว่าเธอน่ะร้ายแต่ว่าฉันก็ไม่ได้รักต่างคนก็แค่มาฝากปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็คงไป